สวัสดีครับผมไบร์ทจากช่อง Drivearound นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Hilux Generation นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู Hilux Revo 3 รุ่นที่โชว์นะครับผมก็คือตัว Z Runner GR Sport และก็ตัว Prerunner นะครับ ว่าเขาปรับปรุงหน้าตาแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปกัน หลักๆเลยคือเรื่องของชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ Z Runner Z Edition เนี่ยชุดแต่งที่ลงตัวประมาณหนึ่งเลย นี่ด้านหน้าไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ตัวไฟตัดหมอกสเกิร์ตต่างๆเนี่ยคือดูดีเลยนี่มีกิมมิคเบาๆนี่ เป็นเส้นสีแดงของตัว Z Runner นะครับผมนี่ครับล้อแม็กตัวนี้ นี่โหล้ออย่างสวยอะ่ะในตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำซุ้มล้อยื่นออกมาให้เผื่อไปเปลี่ยนล้อด้วยนะอันนี้ทำเผื่อไว้เลย ชุดแต่งพวก Z Edition อะไรพวกนี้พอเข้ามาจากโรงงานเนี่ยเราก็สามารถเอายอดตรงนี้ไปทำการผ่อนได้ ไม่ต้องมานั่งจ่ายแยกก็คือรวมไปเลย คือผ่อนได้ตรงนี้ กระจกมองข้างสีดำตัวแบชที่เป็นสีดำมือจับประตูสีดำแล้วก็ในตัวนี้ก็ยังมีตัว TRC แล้วก็ VSC เข้ามาและที่สำคัญครับ HAC นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า โอ้โห มี diffuser นิดหน่อยข้างหลังด้วยนะ ฝาท้ายเป็นไง ฝาท้ายก็ยังเปิดมาแล้วโครมครามนะครับ ยังไม่ได้มีตัวผ่อนน้ำหนัก หนัก ไฟท้าย Hilux Revo นะครับ และในตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตัว Smart Cab แล้วก็ Double Cab ทั้ง 2 รุ่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัว Prerunner นะครับ เป็นตัว Smart Cab นี่ข้างหน้าก็มีการตกแต่งหน้าตามาใหม่ให้ดูเนี่ยดุขึ้นดูสปอร์ตดูสวยขึ้นนะครับ ตัวซุ้มล้อเนี่ยมันก็จะไล่ล้อยาวมาถึงตรงนี้เลย ตรงมาบรรจบกับตัวไฟตัดหมอกกระจังหน้าที่แบบ มันเป็นสีเทาแบบ เทาด้านๆนะไม่ใช่สีดำแล้วมันมา เจอกับสีเทานี้ ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ย 17 นะ ยาง 265 ตัว Prerunner เนี่ยก็จะมากับช่วงล่างที่เป็น Super Flex Suspension นะ ตัวนี้ก็จะให้เรื่องของนุ่มขึ้น แล้วก็เกาะถนนได้ดีขึ้นนะ นี่นะครับ แหมก็ยังเป็นเสียบกุญแจกันอยู่ จริงๆ ปุ่ม Start มันมีมาแล้วนะเบาะปรับไฟฟ้าอ่ะเราต้อง step ขึ้นไปนิดนึง หน้าจอเป็นแบบ 10.25 นิ้วที่ปรับเปลี่ยนมานะ ปรับเปลี่ยนมาคือ 10.25 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย ภายในอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นหน้าตาเดิมๆอยู่ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เปิดแอร์พวกนี้ต่างๆนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมี Smart Cab แล้วก็ Double Cab อันนี้จะเป็นตัว Smart Cab ข้างหลังนั่งได้ไหมเหรอ ผมว่าก็อาจจะนั่งโอ้ เดี๋ยวเราไปดูตัว GR กันต่อ Hilux Revo GR Sport คันนี้ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็ดูดุดูเท่มากนะครับไปดูกัน ตัวกระจังหน้านี่หลายๆคนชอบเอาไปแต่งเป็นแบบนี้ นี่เขาไม่ต้องไปซื้อของแต่งแล้วเขามาเลยจากโรงงาน แล้วสีที่เขาให้มานะดูเท่มากกล้องหน้านะ ตัวเรดาร์ GR นี่ความเป็นสีแดงตัดกับสีดำเงาเนี่ยคือโคตรเท่เลยอะ่ะแล้วดูช่องดักลมเข้าไปตรงนี้โห คือรถตัว GR เนี่ยมีความดุ มีความเท่มากเลย แล้วมีความสปอร์ตคือทุกอย่างรวมกันเข้ามา ตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Toyota Fortuner GR Sport ก็คือตัว 224 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตร มีการปรับจูนเรื่องของกล่อง ECU เครื่องยนต์เกียร์ต่างๆเนี่ยให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ตัวช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค GR Sport เป็นแบบ monotube เบรกเป็นแบบ GR Sport สีแดงนี่ ตัวล้อนี่ก็จะเป็นล้อแบบนี้เลยนะ ล้อแล้วก็จะเป็นยาง All Terrain เข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าสายลุยความสูงจากตัวรถนี่ค่อนข้างสูงเลยด้านใต้ก็ยังมีตัวกันเข้ามาตรงนี้ นี่ตัวนี้ก็จะมีเป็น Hilux สีดำกระจก ฝากระจกข้างสีดำมือจับประตูสีดำนะครับ ดูจากมุมนี้ก็เท่นะ ดูดิซุ้มล้อเขา แล้วก็บันไดข้างประตู นี่ซุ้มหลังเขาทำให้ตัวรถเนี่ยวายมากๆเลยแหละ ดูดิ ความวายของเขาเสริมเข้ามา อันนี้เสริมเข้ามา แล้วมันเป็น wide body แล้วดู แหนบนี่แล้วก็โช้คที่เป็น monotube นะครับนี่ดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายนี่ Hilux Revo GR Sport ไหนลองดูซิ โอ้เบาหวิว เบาหวิวนี่เขามีตรงนี้ ตัวผ่อนแรงตัวผ่อนแรง ผมยกมือเดียวได้เลยอ่ะดูดิ เนี่ย อุ๊บ แล้วก็นี่ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีตัวดักลมเข้ามา นี่ครับความเป็น GR Sport นะ ความเป็น GR Sport ก็จะมี หัวหมอน 2 ด้าน ตัวเบาะเนี่ยก็จะแบบเหมือนหนังกลับเป็นหนังสังเคราะห์นะและก็ที่โหยดูความเป็นสปอร์ตของตัว GR นะครับ belt สีแดงมันไม่ได้แดงแค่ข้างหน้านะ ข้างหลังอีก 3 อันก็แดงนะนี่ GR Sport มี center mark เข้ามาที่พวงมาลัย ข้างหลังเป็น USB-C 2 อันมีแอร์หลังแอร์หลังไม่แปลกใจแต่เป็น USB Type C ว่ะ Type C ว่ะเฮ้ยข้างหน้าเป็นยังไงวะขอดูดิ ข้างหน้าเป็น Type อะไรนะฮึบเปิดมาปึ๊บอ้าว USB Type A <laughs> ก็จะมี Wireless Charge นะ ชุดแต่ง GR ต่างๆ แผงตรงนี้จะเป็นลายแบบดูดีอ่ะ หน้าจอ 10.25 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติเลย ชุดแต่ง ตัวแป้นคันเร่งแป้นเบรก มาเป็นแบบนี้ ภายในก็จริงๆก็คล้ายๆเดิมครับ ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนด้วยตัว Hilux Revo GR Sport อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องทางเราด้วยที่ TikTok Facebook และ YouTube อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย